ไปดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแต่ว่านี่อาจจะเป็นผลกระทบด้านการท่องเที่ยวจากธรรมชาตินะครับสถานที่ท่องเที่ยวชายหาดในพื้นที่จังหวัดกระบี่ครับล่าสุดเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องผวากันเพราะว่ามีซากแมงกระพรุนนะครับมาอยู่เกลื่อนบริเวณชายหาดนะครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับไม่กล้าที่จะลงไปเล่นน้ำแล้วก็เดินเล่นที่ริมชายหาดครับ ที่เห็นในภาพนี้เป็นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับปกติแล้วจะเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาเดินเล่นกันที่บริเวณชายหาดแล้วก็ลงเล่นน้ำกันนะครับจุดนี้ ยังเป็นที่ตั้งของโรงแรมหรูระดับ5ดาวอีกหลายแห่งแล้วก็เป็นชายหาดในพื้นที่บ้านเกาะกวางหมู่ที่3ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับแต่ว่าล่าสุดนี่บรรยากาศที่ชายหาดเงียบเหงาเพราะว่ามีซากแมงกระพรุนลอดช่องซึ่งถูกคลื่นเนี่ยซัดมาแล้วก็กองเรียงรายกันอยู่ตามแนวชายหาดในช่วงที่น้ำลดจำนวนมากนะครับ ซากแมงกระพรุนเนี่ยนะครับแต่ละตัวจะมีขนาดตั้งแต่ 5 นิ้วถึง 12 นิ้วลำตัวก็เป็นวุ้นคล้ายกับเจลใสๆเมื่อกระทบกับแสงแดดเป็นเงาวิบวับก็จะเห็นได้ชัดเจนจากระยะไกลซากแมงกระพรุนนะครับจำนวนมากแบบนี้ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเห็นแล้วก็กลัวครับหลายคนไม่กล้าที่จะลงไปเดินที่ชายหาดหรือว่าลงเล่นน้ำเนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายจากพิษแมงกระพรุนนะครับแม้จะไม่มีพิษร้ายรุนแรงแต่บางคนถ้าหากว่ามีอาการแพ้เนี่ยก็เป็นอันตรายได้แล้วก็ปีนี้พบว่ามีจำนวนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาด้วยเบื้องต้นจากการสำรวจก็พบว่าทุกชายหาดตามแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชายหาดอ่าวนางหาดนพรัตน์ธาราหาดคลองแห้งหรือว่าที่ชายหาดอ่าวไร่เลแล้วก็ที่หาดทับแขกครับก็มีซากแมงกระพรุนเนี่ยนะครับมากองเรียงรายกันอยู่ตามแนวชายหาดแบบนี้เป็นจำนวนมาก นายสมศักดิ์เตบบุตรเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับเปิดเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีแมงกระพรุนมากขนาดนี้มาก่อนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยสาเหตุอาจจะมาจากช่วงนี้ไม่มีพ่อค้ามารับซื้อแมงกระพรุนครับจึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยนำเรือออกไปจับ ไม่มีชาวบ้านนะครับนำเรือออกไปจับส่งขายแมงกระพรุนจึงถูกปล่อยให้อยู่กันตามธรรมชาติแล้วก็ทำให้มันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้อีกปัจจัยก็คือเมื่อลมเปลี่ยนทิศครับคลื่นก็พัดเข้ามาที่ชายฝั่งทั้งตามเกาะแก่งต่างๆแล้วก็ตามชายหาดเป็นจำนวนมากครับ